ศาลเนี่ยพิพากษามาแล้ว6 ปีนะเงินยังไม่ได้สักบาททนายที่เคยเป็นเพื่อนสนิทเราก็หายจากเราไป
ไม่มาเลยไม่มา
5 ปีกว่าแล้ว
ใช่
หายไปเลย
หายไปเลย
มีคำตัดสินทางแพ่งมาได้ค่าเสียหาย10 ล้านซึ่งได้กระดาษมา ไม่ได้อะไรเพราะเป็นกระดาษ
มันก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วก็วันนี้อย่างที่พี่เอ๋บอกนะว่าเรื่องนี้มันจะไม่เงียบต่อไป
ไม่มีทาง
วันนี้นะคะเพื่อนๆเราสองคนนะคะ จะทำรายการใหม่ ซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการที่เราตั้งใจนะคะ ที่จะทำมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือว่าเพื่อนๆในสังคมด้วยกัน คืออย่างนี้เราจะเล่าว่าทนายส่วนตัวของเรานะคะ ก็ทนายเอ๋หรือทนายไพศาลนะคะเชื่อว่าหลายคนน่ะรู้จักเขาจากรายการโหนกระแส
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเราอยากทำรายการเนี่ยเพื่อที่จะตีแผ่ให้สังคมได้รู้ปัญหาหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วหลายๆคนเนี่ยเขาก็ขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือมาทางเราหรือขอความช่วยเหลือมาทางทนายไพศาลเนี่ยพี่เอ๋ของเราเนี่ยซึ่งเอาจริงเยอะมากนะครับแล้วเราก็จะพยายามดูว่าเคสไหนอะไรยังไงเราช่วยได้อย่างน้อยเราเป็นกระบอกเสียงให้ได้
ใช่แล้ว
อย่างน้อยเรามาทำให้คนได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นผ่านไปไม่รู้กี่ปีแล้วทำไมเรื่องแบบนี้มันยังอยู่ทั้งที่ทุกอย่างมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้
อ้าวมาแล้วพี่เอสวัสดีค่ะ
เฮ้ย พี่เอ๋นะฮะทนายไพศาลช่วยด้วยคือชื่อเพจของเขา
ครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะพี่เอของเรานะค
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค
นี่
ะ
รับ
แล้ววันนี้เนี่ยเรามาถึงระยองพูดถึงเคสนี้นิดหนึ่งพี่เอ๋ว่าในตอนแรกที่ผมได้ยินเรื่องนี้
อืม อืม
ตัวผมเองผมยังไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้เหรอจริงเหรอเพราะว่าคดีออกมาแล้ว
อืม อืม
ทุกอย่างฟ้องออกมาแล้วเรียกร้องอะไรจบแล้วเหมือนคดีจบแล้วอ่ะ
อืม อืม
เขาก็ต้องได้รับสิ่งนั้นที่ศาลตัดสินแล้วแต่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
อืม เคสนี้มันเป็นเคสที่ว่าเขาเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาใช้ชีวิตปกตินะครับหนุ่มคนหนึ่งนะฮะอายุ30กว่าในตอนนั้นนะฮะก็ขับรถไปทำงานแล้วก็โดนรถชนนะครับหลังจากนั้นเขาก็มีนักกฎหมายเป็นเพื่อนกันไปช่วยโดยอ้างว่าเป็นทนายความนะฮะไปช่วยทำคดีทั้งหมดความเข้าใจในการทำคดีของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องทางแพ่งทางอาญานะครับแต่นี้เขาก็ช่วยทำจริงแหละก็มีคำตัดสินทาง แพ่งมาได้ค่าเสียหาย10 ล้านซึ่งได้กระดาษมาไม่ได้อะไรเพราะเป็นกระดาษ
หมายถึงว่าเจ้าทุกข์อะไม่ได้
ด้วยเหตุผลก็คือการบังคับคดีนะฮะถ้าเกิดว่าทางจำเลยเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สินเนี่ยมันก็บังคับอะไรยังไม่ได้จนกว่าจะครบอายุความ10
ค่ะ
ปีนะฮะทีนี้เราติดใจตรงว่าเอ๊ะในส่วนของอาญาเนี่ยทำไมมันเดินไปไม่ได้เลยแล้วก็ไปถามเจ้าที่ตำรวจ
จนกว่าจะครบอายุความ10 ปีคือถ้าสมมุติถึง10 ปีแล้ว
ไม่มีทรัพย์ให้บังคับ
ก็
หมดอายุความ
หมดเลยเหรอ
คนนี้ก็พิการไปตลอดชีวิตไม่ได้อะไรเลย
ฮะ
นี่คือเรื่องในแง่มุมกฎหมายนะซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ผมเองก็ไม่รู้นะคือถ้าสมมติเป็นคดีแพ่งเนี่ย10 ปีผ่านก็จบไม่มีการชดใช้อะไรคือคนนั้นเขาก็พิการฟรีตลอดชีวิตเหรอ
ใช่แล้วเหตุผลก็คือการพิการของเขาเนี่ย สูญเสียระบบขับถ่ายทั้งหมดเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ช่วงอกลงมาไม่มีความรู้สึก ก็แล้วคุณคิดนะแม่เขาอายุ70กว่า
โอ้
ผมช่วยน้องคนนี้เพราะมีการร้องมาใน inbox ผมแล้วเขาใช้หน้าไลน์ขอ add ไลน์ผมมาเขาใช้คำว่าเพื่อแม่ เฮ้ยคำนี้มันฟังแล้วดีนะคือแบบมึงอยู่เพราะแม่ทั้งที่มึงทรมาน
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียโก้ใช่ไหมครับ
ครับผมว่านั่นเองผมหล่อมากเลยครับ
เอ้ย ครับสวัสดีครับ
อ่า
พี่ก็สวยนะ
ปกติก็คือนั่งได้หรือว่าไม่ค่อยได้
เราจะสูญเสียตั้งแต่ช่วงนี้ไปครับมันจะทำให้ร่างกายอ่อนแรงเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
หลัง
เส้นประสาทไขสันหลังนะครับ
ครับ
ทำให้เราขับถ่ายเราไม่รู้ครับเราต้องควักต้องล้วงอะไรบางทีมันก็ออกมันเองอะไรเงี้ย มันจะยากมันลำบากนะเวลาจะออกไปไหนอะไรเงี้ยมันจะลำบากเลยครับ
คือตอนเนี้ยเรารู้สึกถึงตรงไหน
ตรงนี้
แค่นี้
ใช่ครับ
ลงจากนี้คือไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกครับ
ข้างในก็คือมันทำงานเองเลยไม่ได้เลย
ข้างในคือทำงานเองไม่ได้ครับ
มาอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
73จ้ะ
73ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เนี่ยทำเนี้ยซักผ้ารีดผ้า
ซักผ้ารีดผ้าแล้วลูกช่วยอะไรได้บ้าง
ก็ช่วยรีดบ้างได้
ช่วยรีด
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีงานนะคะ
บ้านนี้หน่อยๆครับ
เหนื่อยไหม
ทำไม่ไหวอ่ะ
แล้วตอนนี้มีโรคมีอะไรไหม
มีปวดขาปวด
อยู่กันสองคน
หลัง
กระดูกสันหลังโก่งครับ
จ้ะ
คุณแม่
ใช่ครับ
กระดูกสันหลัง
กระดูกสันหลังโก่งแต่ดูเสียกันไปบนแต่ก่อนก็เตี่ยมาคอยดูนะแต่ก่อนเตี่ยอยู่ก็ต้องมาคอยสวนอะไรเงี้ย
เตี่ยเสียไปกี่ปี
ตั้งแต่ปี
51 61
61นะ20 เมษายน 61ครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
สู้ๆนะ
จ้ะ
เดี๋ยวช่วย
เคสเนี้ยเหตุเนี่ยเกิดมานานแล้วกี่ปีครับ
นานแล้วฮะ
เกิดยังไง
56น่าจะตัดสิน58ก็ขับรถไปทำงานตอนเช้าแล้วก็มีรถมาชนเป็นรถทราบว่าเป็นกระบะนะฮะ พอชนเสร็จก็ทางผู้เสียหายนะฮะหรือผู้พิการคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสลบไปอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนนะฮะ
อืม อืม
รู้อีกทีก็มีเพื่อนนะฮะที่เป็นนักกฎหมายก็เป็นทนายความนะฮะอาสาเข้ามาช่วยทำคดี
พี่เอหนูถามตรงๆได้ไหมว่าเคสเนี้ยคือ คนที่ชนน่ะไม่จ่ายหรือเพื่อนเขาที่ว่าอาสาเป็นทนายเนี่ย ไม่จ่ายเงินเขา
เป็นคำถามเดียวกับพี่เลย
ใช่ปะหนูอยากรู้แค่เนี้ย อันเนี้ยหนูเชื่อว่าสังคมก็อยากรู้
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยผมได้ยินมาเฉยๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ถ้าสมมติว่าให้เล่าจริงๆก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหนครับ
วันนั้นเป็นเช้าวันที่31มีนาปี56เช้าวันอาทิตย์ครับ
56นะ
ครับผมจะกลับไปทำงานแต่ตอนนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกประมาณ 5:40 อ่ะก็ค่อยๆขี่ไปเพราะผมเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เร็วไปถึงช่วงเขาเรียกอำเภอหนองใหญ่อะแล้วก็มีคู่กรณีเขามาชนผมนะก็หลับในแล้วก็มาชนผม
วันนั้นเข้ากะเช้าเลยต้องออกเช้ามืด
ใช่ครับต้องออกครับ
แล้วก็ไปเจอกับ รถที่คู่กรณีที่มาชนเรา
ใช่ครับ
เราไม่ทันป้องกันอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลยเขาหลับในแล้วก็เบี่ยงซ้ายก็มาตั้ม
ไม่รู้เรื่องครับ เบี่ยง ซ้ายไม่รู้เรื่องชนตั้ม ครับผมแล้วรู้สึกตัวที น่าจะเป็นกู้ภัยครับคุณครับคุณครับคุณเสมครับ คุณเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณอย่ากระดุกกระติกตัวนะครับ
ใส่หมวกกันน็อกไหม
ใส่ครับแต่ไม่รู้หายไปไหนครับโดยที่
ผ่าตัดทันทีในวันรุ่งขึ้นหรือวันนั้นเลย
วันนั้นนะฮะ
ณวันนั้นเลยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลกี่วัน
2 เดือนกว่า
กว่า
เท่ากับรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยร่วม3 เดือน
ใช่ครับ
เดือนกว่า
และประกันอะไรตอนนั้นช่วยอะไรเราไหมประกัน
พรบรถเขาล้านหนึ่งนะแล้วก็เขาคู่กรณีมาส่วนต่าง100,000นะแล้วก็แสนยังเอาตังค์เราไปอีกอ่ะ
เรายังต้องเสียเงินด้วย
ใช่มันจะมีส่วนต่างที่เขาคือเขาไม่พอเขาบอกเดี๋ยวเขาก็จะโอนมาให้อย่างเงี้ยแล้วก็เงียบหายไปเลย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ารักษาที่เราเติมไปเอง ยังไม่เคยได้กลับคืน
ยังไม่ได้เลยกลับคืนมาเลยครับ
โอ้เหมือนพรบคุ้มครองล้านหนึ่ง
ใช่
อีกแสนกว่าเราต้องออกเอง
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ย8 ปีแล้วนะ
ไม่เคยโทรมาหาสักคำหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง ไม่แสดงเจตนาที่ว่า จะมาความรับผิดชอบเลยอะไรนะแค่โทรมาก็ไม่เคยโทรมาเลย
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยเลย
ชาวบ้านถามว่าทำไมมันไม่ได้เงินวะอะไรเงี้ย
อืม
ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีตั้งแต่ผู้เสียหาย ทนายความเจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการหรืออะไรต่างๆนะฮะ
อืม
การทำคดีเนี่ยถ้ามันเสร็จสิ้นสมบูรณ์โดยเป็นธรรมเนี่ยมันจะต้องได้รับความเป็นธรรม
อ่า
แต่ตอนนี้ในสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นว่ามันมีแต่ขาแพ่งมันไม่มีขาอาญาซึ่งขาแพ่งเนี่ยได้คำพิพากษามาเนี่ย
อืม
มันใช้บังคับไม่ได้ถ้าทางฝั่งตัวจำเลยเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สิน
อืม
หรือถ้าคำพิพากษาเนี่ยถึงกำหนดถึง10
อืม
ปีแล้วเนี่ยอายุความมันหมดมันก็ไม่ได้อะไร
ก็บายก็ฟรี
มันก็จะเป็นคำที่เราเข้าใจกันว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อ
แต่ถ้าเป็นืมาดำเนินทางคดีอาญาด้วยเนี่ยมันมีเรื่องอิสรภาพมาจำกัด
ม อืม
ครับ
นึกออกไหมฮะพอมีเรื่องอิสรภาพมาจำกัดเนี่ย เขาต้องมาชดใช้ต้องมารับผิดชอบกับการกระทำที่เขาก่อถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองไม่ได้นะมีความผิดแต่ถ้าพิสูจน์ตัวเองได้ว่าไม่มีความผิดเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องชดใช้
อืม
ถามนิดนึงว่ามันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะว่าทำไมณวันนั้นเป็นแต่แพ่งทำไมไม่ถึงอาญาเพราะจริงๆคดีพวกนี้มันจะต้องเป็นคดีอาญา
คุณถามดีมากฮะใครมีความรู้เรื่องนี้นะฮะช่วยตอบคุณแอนนี่หน่อยทนายพูดเยอะไม่ได้
<laughs> โอเค
ก็ทนายก็สงสัยว่าทำไมมีแต่แพ่งไม่มีอาญา
ใช่นี่คือในมุมของเราที่ผมไม่ได้เรียนกฎหมาย
เห็นไหมเนี่ยฝากท่านผู้ชมไปคิดด้วยนะเล่าข้อเท็จจริงไป เป็นไง
ยัง ไม่ได้เลยครับก็เลยเพื่อนผมอะก็มาเห็นผมนอนสภาพนี้แล้วเห็นแม่แบบเดินกระยอกกระยักกระยอกกระยักเฮ้ยก็เลยเพื่อนผมก็เลยถามว่าเฮ้ยคดีมึงไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย ก็บอกยังไม่รู้ถึงไหนเลยอะไรเงี้ย ยังไม่ ถึงไหนไม่ได้เงินไม่ได้อ้าวทำไมไม่ได้อะก็หมายถึงว่ามีเพื่อนอีกคนนึงอะที่เป็นทนายอะ
ครับ
ก็ทำอยู่แล้วอยู่ๆเขาก็ไม่ทำต่อ
คือเล่าย้อนไปนิดนึงนะตอนเกิดอุบัติเหตุปี 56 รักษาตัวกลับมาแล้ว
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ตอนนั้น สู้คดียังไงครับ
สู้คดีให้เพื่อนที่เป็นทนายเป็นคนจัดการครับ
มีเพื่อนหนึ่งคนเป็นเพื่อนกันเลยนะเป็นทนายความให้เรา
เป็นทนาย เป็นทนายความให้ครับ
แล้วเขาก็ว่าความ
เขาว่าความให้จนตัดสินมา10
ครับ
ล้านกว่าบาทแล้ว
ตัดสินแล้วด้วย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ตอนตัดสินนี่ผ่านไปนานเท่าไหร่
ก็ปี58นะที่ตัดสินนี่
2 ปี
ที่
2 ปีผ่านไป
ใช่ครับ
ชนะคดี
ชนะคดีแต่ก็ยังไม่ได้เงิน
ศาลมีคำพิพากษาว่าได้เงิน
10 ล้าน
10 ล้าน10 ล้านกว่าบาทครับ
10 ล้านกว่าบาท
ครับ
จนถึงตอนเนี้ย
ไม่ได้สักบาท
สักบาทเลยเหรอ
ไม่ได้จริงครับไม่ได้จริงครับไม่ได้จริงครับผม
ไม่เห็น เลยสักบาทเดียว ไม่เห็นเลยแม้แต่บาทเดียวอย่าว่าแต่10
ไม่เห็นสักบาทเลย
บาทเลย
อยู่
ก็คือเอาง่ายๆว่าศาลเนี่ยพิพากษามาแล้ว6
โทษนะ
ปีนะถ้าผมนับปี58ถึงตอนนี้6 ปีกว่า เงินยังไม่ได้สักบาททนายที่เคยเป็นเพื่อนสนิทเราก็หายจากเราไป
ใช่ครับเขาก็อย่างที่เขาอ้างแหละที่เขาบอกแหละ
เรียกให้เขามานะแต่เขาไม่มา
เรียกเขามาเขาบอก
เขาก็
เขาบอก
ไม่มา
ไม่มา
อีก2 วัน
อืม
อีก2 วันหลังจากนั้นคือ
ไม่มาเลยไม่มา
5 ปีกว่าแล้ว
ใช่
หายไปเลย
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 มันก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คงคิดเหมือนกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วเรายังไงต่อดีคะพี่เอ
วันนี้ทางคุณมิวกี้แดนนี่เนี่ยรวมทั้งพี่นะปรึกษากันแล้วนะครับจริงๆมันเป็นเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนที่จะลงมาทำคดีนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับในเรื่องคดีอาญา
อืม
นะครับเราจะเอาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมารับผิดชอบหรือมาลงโทษให้ได้
ใช่ครับ
ตัวผมมาดีใจวันนี้นะครับพี่ไพศาลเองต้องขอบคุณทางคุณ
อืม
ขอบคุณ
อืม
มิวกี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ขอบคุณมิวกี้ขอบคุณ
ดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แดนนี่
ค่ะ
มาก
มากครับ
ที่
พี่เอครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
เห็
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
นภาพเล็กๆสิ่งนี้ในสังคมขอบคุณด้วยใจจริงๆ
เหมือนกันค่ะพี่เอ
ที่ขอบคุณขอบคุณนะ
ขอบคุณพี่เอเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณพี่เอครับแล้วก็วันนี้อย่างที่พี่เอบอกนะว่าเรื่องนี้มันจะไม่เงียบต่อไป
ไม่มีทางและอีกเรื่องหนึ่งพี่พูดกับเราไปว่ากูจะช่วยมึงเองมึงอยู่ไปเถอะทำไมมึงต้องไม่ตายเพราะอยู่เพื่ออะไร
เพื่อแม่
พี่บอกว่าพี่ช่วยเองเพราะพี่เห็นหน้าลายเองหน้าลายเองใช้
เพื่อแม่
เพื่อแม่ แค่นี้มึงก็ต้องอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือผมก็อยากจะบอกนะว่าจริงๆเนี่ย เราตอนแรกเราก็ตั้งใจมาให้กำลังใจแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราอาจจะทำอะไรวันนี้ไม่ได้ผมอาจจะชื่อช่องแดนเนรมิตแต่วันนี้ผมอาจจะเนรมิตอะไรให้คุณไม่ได้แต่รับรองว่าเรื่องนี้ มันจะมีคนที่เห็นมากขึ้นแล้วสังคมเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยความยุติธรรมยังมี
ถูก
เรามากับทนายเอทนายไพศาลช่วยด้วยเนี่ยมันต้องช่วยได้
ก็เดี๋ยวพี่เอ๋ก็จะช่วยทำให้จนถึงที่สุด
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ยินดีค่ะ
ทุกๆคนเลยนะครับเจ๊ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คนวันนี้บอกเลยว่า เราช่วยเต็มที่เรามีอะไรที่ช่วยได้บอกเลยพี่เออยู่ตรงนี้รับรองว่าความยุติธรรมมาถึงบ้านคุณแล้ว
ครับ
ถึงแล้ว
มาถึงบ้านคุณแล้วจริงๆ
ถึงแล้ว
ได้ครับ
ขอพี่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผม ครับผมครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็
หายไวเนาะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
แม่สู้ๆ
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะแม
ได้ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อย
่ ด้วยนะคะ
ได้เลย
เอามาถ่าย
และเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่เงียบแน่ ซึ่งถ้าแบบคนที่ได้รับความเดือดร้อนหรืออะไรเนี่ยและเราลงไปช่วยได้แบบเนี้ย
อืม
ยินดีนะอันนี้ผมเป็นตัวแทนทั้งเรา3คนเลยเราบอกเลยว่าเรายินดีไปช่วย
จริงค่ะ
แล้วก็อยากเป็นกระบอกเสียงไปถึงช่องอื่นๆด้วยว่าเฮ้ย
อืม
เราทำได้เพราะว่าขนาดช่องผมเป็นช่องที่ ก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ในวงการ YouTube นะมันเป็นความตั้งใจที่เราตั้งใจจะทำแบบนี้ตอบแทนสังคมแล้วเราคิดว่าเราอย่างน้อยเราก็เป็นสื่อสื่อหนึ่ง
อืม
อาจจะไม่ได้เป็นสื่อช่องใหญ่แต่เป็นสื่อออนไลน์ซึ่งเป็นกระบอกเสียงได้ดีมากและสมมุติว่ามีเคสอะไรแบบเนี้ยเราตามต่อจนจบคุณสามารถถามตามต่อมาได้เลยว่าไปถึงไหนแล้วเราจะคอยรายงานให้พี่เอ๋มาช่วยแบบนี้พี่เอ๋ได้เลยครับ
แล้วถามว่าได้อะไรคุณเข้าใจว่าความสุขอะมันพูดไม่ได้แต่มันรู้สึกได้นะครับขอให้
อืม ได้ค่ะ
โลกมันสวยงามไม่ได้เพราะท้องฟ้าดอกไม้เดียวจากการกระทำของคนด้วยมนุษย์ดีกว่านะช่วยกัน
อย่าลืมนะครับแค่กดไลค์หรือกดแชร์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะที่คุณก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะกดไลค์กดแชร์เนี่ยผมบอกเลยว่า เสียงมันจะดังขึ้นมาอีกเยอะเลย
จริงค่ะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
่ะ
ครับ